เดี๋ยวเต็มก่อนคุณอดนะครับตอนนี้ รับอีกแค่120คนเท่านั้นรับอีกแค่1นี่ง่ายๆทำตามเสี่ยบอกนะครับนะนี่ เป็นกลุ่มสายด่วนนะเสี่ยบอกนะครับ ใครยังไม่กดเข้ากลุ่มรีบกดเข้ากลุ่มเลยนะครับนะ ใครยังไม่กดเข้ากลุ่มรีบกดเข้ากลุ่มเลยเร็ว อีกแค่50คนสุดท้าย กดเข้าลิงก์ไม่ได้ค่ะทำแบบไหนคะกดจิ้มลิงก์ครับพี่ ครับนะกดจิ้มลิงก์แล้วกดเข้ากลุ่มนะครับนะ ใครยังไม่เข้าอดแน่นอนเลยอ่ะใครที่แคป ทุกคนครับชอบตัวเลขไหนกันบ้างพี่ ชอบตัวเลขไหนกันบ้างครับพี่ ในที่สุดนะครับกลุ่มเสี่ยโต้งที่จริงผ่านมาปลอม ทุกคนครับชอบเลขเหมือนกันเข้าไม่ได้ ใครเข้าไม่ได้คือ โชคไม่ดีโชคร้ายครับผมคนแย่งกันเข้าเยอะมากดูสิ ดูเสร็จแล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณ ทุกคนครับแคปใบเต็มไว้นะ แคปใบเต็มไว้นะครับนะ แคปใบเต็มไว้เลยเร็ว แคปใบเต็มไว้เลยเร็ว แคปใบเต็มไว้เลยนอนเถอะนอนเถอะ นอนเลย
มาดามไปไหนอะ
นี่ไงนั่งนอกกินไวน์กัน ไปกันอยู่ข้างนอกครับนะ ผิดถูกไม่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อไม่ถูกผิดว่าเอ้ยผิดถูกไม่ว่ากันนะครับพี่ๆครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ขอทุกคนปังปังเฮงเฮงนะครับนะวันนี้ ถือว่าทุกคนโชคดีนะ ใครที่ผ่านมาเจอไลฟ์สดเสี่ยโต้งถือว่าโชคดีมากๆเลย ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับนะ